สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับฟ้าใสไรเดอร์ครับ ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่างที่เคยแจ้งไปนะครับ รับรีวิวนอกสถานที่ใครอยากจะขายรถทักมา เดี๋ยวไปรีวิวให้ถึงที่เลยนะครับ วันนี้ ก็จะพาทุกท่านนะครับมาพบกับรถนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับ คือเวลารีวิวเนี่ยในส่วนของช่องของผม อันนี้ก็คือว่ามีคนรอซื้อนะครับ คนที่เขาจะพร้อมซื้อรถเนี่ยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วรับประกันได้เลยว่าคุณขายได้อย่างแน่นอนนะครับ มีคนรอซื้อเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปรีวิวให้ใครขายหมดเกลี้ยง บอกไว้เลยว่าขายจนไม่มีรถจะขายอ่ะ เผลอๆอาจจะต้องขายบ้านด้วยอ่ะวันนี้ก็พามาพบกับน้องๆนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่แหละ อยู่ใกล้ๆใกล้ๆบ้านมากเลย ก็ถือว่ามารีวิวช่วยน้องเขาแล้วกัน มีรถอยู่ด้วยกันสามคันนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยนะครับ วันนี้มีสามรุ่นสามสไตล์ให้ใครที่สนใจอยากจะได้รถจริงๆ แล้วก็เป็นราคาที่ไม่ใช่ราคาพ่อค้านะ ผมบอกเลย เป็นราคาแบบแบบเจ้าของขายเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวอ่าน้องเจ สวัสดีครับ น้องเจครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้มารีวิวให้น้องเจนะครับ น้องเจบอกว่ามีรถ
แก้วฮะ เจ๊
ใครช่วยไปไล่นกคันนี้ไอ้ไอ้นกตัวนี้ไปหน่อยดิ <laughs> อ่ะน้องเจติดต่อมานะครับ
โหอยู่สูง
บอกพี่ผมมีรถขายมารีวิวให้ผมหน่อยจัดไป ใครที่อยากจะได้รถ คันแรกเลยแนะนำกันหน่อย
ครับ เป็นรถป๊อปครับผม
เป็นรถป๊อป
ครับ เออ
ใช่ป๊อปแคลอรี่บาบาไหม
<laughs> ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
ครับ
รถป๊อปนี่เออพี่ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องรถป๊อปนะ พี่ก็อยากรู้ว่ารถป๊อปมันมีทะเบียนไหมก่อนอันก่อนอื่นเลย
รถป๊อป รถป๊อปไม่มีทะเบียนครับ
รถป๊อปไม่มีทะเบียน
ครับ เป็นรถแบบว่าขับแบบว่าไม่ได้ออกถนน
อ้าวแล้วไม่ออกถนนแล้วลงคลองเหรอ
ไม่ได้ออกถนนใหญ่ครับ
<laughs> กวนตีนอะไรงั้นอ่ะ อ่า ไม่ได้ออกถนนใหญ่ก็คือเป็นรถที่ไม่มีทะเบียน
ใช่
เอาไว้ขี่ตามซอยตามหมู่บ้าน
ใช่ครับผม
อะไรประมาณนี้ เอ่อ เดี๋ยวนะ เวลาเขาดูรถป๊อปเนี่ยมันมีรุ่นมียี่ห้อมีอะไรยังไงบอกแนะนำหน่อย
เอ่อ ดีโอครับผม
Dio Dio เอส พี นะครับ
เอ เอส สิบแปด
อันนี้ชื่อรุ่นมันไหมเนี่ยวัยรุ่นกองขยะนะ
อ๋อ ไม่ใช่ครับผม อันนี้เป็นสถานที่
<laughs> อ๋อสถานที่แถวนี้มันอยู่ใกล้กองขยะก็เลยใช้ว่าวัยรุ่นกองขยะอ่า
ครับผม ใช่
เดี๋ยวนะ ถ้าดูจากรายละเอียดตรงนี้ใช่เลยไหมนี่
ใช่ครับ
อ๋อก็คือ Engine Type นะครับ เป็นรถสองจังหวะ
ใช่ครับ
นะครับ ระบายความร้อนด้วยด้วยอากาศ
ใช่ครับ สี่
Air Cool นะครับสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าซีซี
ซีซี
แต่ตอนนี้ไม่ใช่สี่สิบเก้าแล้ว
ตอนนี้เป็นกี่ ซีซีแล้ว
เอ่อ ตอนนี้เป็นลูก ลูกสี่สี่ครับ
ลูก ซีซี
ไซส์สี่สี่
ลูกไซส์ ซีซี
ครับผม
เดี๋ยวนะ ขอดูต่อนะครับ มันก็คือเป็นระบบสายพานนะ V-Matic
ใช่ ครับผม
นะครับ ก็แรงม้าอยู่ประมาณ หกจุดสี่ แรงม้า แต่ว่าถ้าน้องเขาไปเปลี่ยนลูกเปลี่ยนอะไรก็คง
ครับ
ก็คงไปไกลแล้วแหละ
ครับ ร้อย จี พี เอส
ร้อย จี พี เอส
ครับ ร้อยบวก
ร้อยบวก คือถ้าแบบกล้านะเพราะว่ารถมันเล็กยิ่งใช้ความเร็วเท่าไหร่มันก็
ครับผม
มันก็จะยิ่งอันตราย อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องหน่อย
เป็น
ทำอะไรมาบ้าง
ครับผม เป็นลูก เอ่อ เปลี่ยนไซส์มา สี่สี่ ลูก สี่สี่ ครับผม คาบูเคเลียม
ลูกสี่สี่คาบูเคเหลี่ยมปากเท่าไหร่
ครับ ปากยี่แปด
ปากยี่แปด
ครับผมมีคลัตช์เปลี่ยนใหม่
อืม เคเหลี่ยมปากยี่แปด
แล้วก็เม็ดชามเปลี่ยนใหม่ครับ
อืม
เปลี่ยนชาม แล้วก็สายพานเปลี่ยนใหม่ แล้วก็โช้ค
ว้าว อ่ะ อย่างอื่นล่ะ เปิดใต้เบาะได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวให้เปิดราคานะครับ ขอเปิดใต้เบาะก่อน โอ้
ครับ มีกล่อง มีคอยครับ คอยแต่ง
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นกล่องครับ
กอง
กล่องแต่ง
กองแต่งอันนี้
ครับ อันนี้เป็นคอยครับผม
เป็นคอย
คอยไฟ
โตมามาห้าว
อยู่บล็อกใหญ่ครับ
แบตเตอรี่ U-Box โคตรใหญ่เลย U-Box ใส่ของได้
หมวกกันน็อก
อืมหมวกกันน็อกเต็มใบ
เต็มใบครับ
แต่ว่าใส่ไอ้ตัวนี้ไปแล้วอาจจะใส่ยากนิดนึง
ใช่ครับ
เอ่อ เอาไว้เก็บของได้ มีที่ไม่รู้เอาวางของอะไรก็ว่ากันไปนะครับ สภาพโดยรวมก็คือชุดสีทำมาใหม่แหละ เท่าที่ดูเนี่ย สวยเลย อ่ะ เปิดราคา
อ่า คันนี้เปิดอยู่หมื่นสองครับผม
หมื่นสอง
ครับ ต่อรองได้ครับ
ราคาหมื่นสองต่อรองได้นะครับ ขอสักห้าพันได้ไหม
ไม่ได้ครับผม
<laughs> อันนี้ก็ต่อโหดเกิน อ่า อยากฟังเสียงละ ไหน
ได้เลยครับ
หมื่นสอง หมื่นสองต่อรองได้ เอากุญแจหาย นี่ชิ
นี่ครับ
นี่
ยังล้อกันอยู่
เดี๋ยวจะให้น้องเขายกล้อให้ดูด้วย ก็ประมาณนี้นะรถเขานะ เครื่องถือว่าเงียบไหม
เงียบครับ
นางเงียบนะ
เงียบกริบเลย
พี่ก็ว่ามันเงียบอะฟังเสียงแล้วเนี่ย อืม อ่ะอ่ะลองลองลองขับให้ดูหน่อย
รีวิวเลยแว้นแว้นเลยไปกลับ
อ่ะ ยูนะครับยูกลับมา ไกลเกิน
กลับมา
นี่เป็นไงเล่า หายแล้วอ๋อ
ไปแล้วไกล
เบรกเบรก เอาสักคุ้มเลย สุดยอด ใครอยากได้รถป๊อป แหมโหเห็นแล้วเห็นแล้วน่าจะมันมากเลย
มันครับเราใจเลยแหละ
นะครับ อ่าวัยรุ่นวัยรุ่นชอบ บอกเลยทรงนี้วัยรุ่นชอบอ่ะหมื่นสองต่อรองราคาได้
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นขอ บอกเบอร์ก่อนใครที่สนใจไม่ต้องมาติดต่อผมนะติดต่อน้องเขาเลย
ได้เลยครับ
เบอร์
เอ่อศูนย์หกสามสองสองศูนย์เจ็ดหก ห้าสอง
เออชัวร์ป่าวะ <laughs> เฮ้ย เอามาอีกรอบนึง
เจ็ดหกห้าสองถูกแล้ว
อ่าครับครับศูนย์หกสามสองสองศูนย์เจ็ดหกห้าสองครับผม
อ่ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ อ่า
ครับชื่อเจครับ
อ่าเจนะติดต่อมาได้เลย add ไลน์ได้ไหม
ไลน์
โทรดีกว่า
อ่าได้สะดวกโทรด้วยครับ
อ่าโทรดีกว่าโทรดีกว่าไม่ต้อง add ไลน์มา เดี๋ยวเมียเข้าใจผิดอ่ะต่อไป
วี อาร์ ครับผม
วี อาร์ คันนี้ตอนแรกผมจะขอตัดน้องเขานะครับ
ลูกห้าสิบลูกห้าสิบเก้า
ผมว่าผมจะขอตัดน้องเขาเพราะว่ารถสวยมาก ชุดสีเอาไว้สักประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชุดสีสวยมาก วี อาร์ คันนี้
แค่กระบูลูกพี่ของไม่มีที่เข้ากล้องเนาะ
คือชุดสีอย่างที่บอกไปมันเป็น วี อาร์ เป็ดนะครับ วี อาร์ ท้ายเป็ด เอ่อเดี๋ยวนะรถรถรถปีรถจดทะเบียนปีอะไร
ปีสามแปดครับผม
ปีสามแปดเป็ดแท้
เป็ดแท้ครับ
แต่ว่าข้างหลังนี่เป็นดิสเบรก
ใช่ครับ
ที่ผมได้เคยมาไลฟ์สดนะครับครั้งหนึ่งผมว่าจะเอารับน้องเข้ามาแต่ทีนี้ ผมอยากให้น้องเขามาปล่อยเองเพราะว่า คือผมไม่อยากไปกดราคาน้องเขาเอาตรงๆ ก็เลยอยากมารีวิวให้น้องเขาเลยนะครับ วี อาร์ คันนี้เปิดราคามาเท่าไหร่
อ่า สองหมื่นสองครับผม
สองหมื่นสองพัน เอกสารครบ
ครบครับผม
ภาษีหกห้า
ครับ
นี่ นะครับรถจดทะเบียนปีสามแปดชุดโอนมีครบหมดอ่ะเห็นแล้วเรียบร้อย
มีครบครับผม
เอ่อ ดูนี่เป็นเสื้อก็คือเสื้อทำสีมานะครับเสื้อทอง คาบูเคเหลี่ยม เคดำนะ
ทำเซตครับเคดำครับ
เคดำนะครับ เอ่อ เดี๋ยวถ้าผมดูผมก็จะพยายามดูแทนท่านผู้ชมนะซีลโช้คไม่มีรั่วนะครับ โคมไฟสวยครับนะ ชุดสีก็ สวยฝาเครื่องทำสีมาแล้ว โซ่สเตอร์ใหม่นะครับสวยเลย
โซ่ทอง
อ่าโซ่ทองด้วย แล้วก็ ท้ายเป็ดชุดสีสวยอย่างที่ผมบอกอ่ะสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อย วี อาร์ สี่ วี อาร์ สองหมื่นสองพัน นะครับนะราคาต่อรองได้ไหม
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้โอเค ใครกำลังหา วี อาร์ อยู่ สตาร์ทง่ายด้วย
ตัวนี้เป็นท่อเดิมครับผม
ท่อเดิม
ที่แจ้งไว้
นะครับ ต้องบอกว่า ถามว่าเครื่อง เครื่อง เครื่องพอใช้ได้ แต่ก็ต้องเอาไปเก็บงาน เพราะว่าตัวนี้น้องเขาไม่ได้เก็บเครื่องมาใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่า ก็คือ เท่าที่ดูเนี่ยก็คือมันก็มีเสียงตามสภาพ เพราะว่าน้องน้องเขาไม่ได้ทำเครื่องใหม่
ครับ แต่ลูกฟิตมาใหม่ครับ
ลูกฟิตมาใหม่ลูกเท่าไหร่ลูกไซส์อะไร
ใช่ เป็นลูกไซส์ห้าเก้าครับผม
ลูกไซส์ห้าเก้า
ครับ ฟิตลูกมาใหม่
อ่า เปลี่ยนลูกมาใหม่ เสื้อ เสื้อก็ถ้าเปลี่ยนลูกเสื้อเดิมแต่คว้านอ่านะครับ
เสื้อเดิม เพิ่มเพิ่ม ใช่คว้านครับ ไม่ได้
วี อาร์ สองหมื่นสองพัน ต่อรองราคาได้เนาะ
ได้ครับผม
อ่ะ ใครที่สนใจ
นิดหน่อย
นะครับ แต่ผมเห็นผมยังชอบเลยอ่ะ คือมันดูดูแบบแห้งๆเลยนะครับ สวยเลยแหละ สวยเลยล้อก็
แตะ แตะสองร้อยครับผม
แตะสองร้อย
สองร้อย
ไม้อ่อนเปล่าวะ
ที แซด ตาม ที แซด ครับ
ตาม ที แซด ด้วย
ครับ
โอ้ไล่จี้ตูด
ที่แจ้งที่แจ้งไว้
จี้ตูดกันแบบติดๆเลย
หันมาอีกทีอยู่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 ที่ท้ายแล้ว
โอ้สุดยอด มันวิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ วีอาร์เนี่ย
วิ่งจริงพี่
ไม่น่าเชื่อ
เปิดไม่ต้องรอพี่
ฮะ
หน้าหงาย
เปิดเลยไม่ต้องรอ
ความดึงนี่น้องๆ ที แซด
โอ้โห นี่ถ้าเผื่อว่ายิ่งทำเครื่องดีๆนะ
ใช่
ไปผ่าเครื่องใหม่เปลี่ยนพวกลูกปืนลูกปืนอะไรพวกเนี้ย
จี๊ดเลยพี่
เปลี่ยนแบบดีๆนะ โอ้โห วี อาร์ นี่แม่งโคตรเลยอะ สวยๆ อ่ะ ใครที่สนใจนะครับ วี อาร์ คันนี้สวยจริงๆ คือ บางคนก็ชอบแบบ ที แซด หน้า V นะ แต่ว่าผมว่า วี อาร์ มันก็
วี อาร์ ก็คือ วี อาร์ ครับ
วี อาร์ ก็คือ วี อาร์ แล้ววี
ใช่
อาร์ มันก็มันก็แรงของมันอ่ะ มันก็ ไม่น้อยหน้า ที แซด หรอก นะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเปลี่ยนทรงด้วย ใครที่กำลังอยากจะได้ วี อาร์ นะครับ ชุดสีสวยมาก แล้วก็มาอีกอย่างมันเป็นท้ายเป็ดด้วยนะครับ สวยมาก สวยมาก
เป็ดไทยแลนด์ครับผม
เออ ชุดโอนครบ ที่สำคัญคือภาษี หกห้า ด้วย
ครับ
อ่ะ ฝากไว้ด้วยใครที่สนใจ เห็นอีกคันนึงนี่มันมาได้ยังไงวะเนี่ย มันเป็นรถแบบ chopper อะ
เป็น
Honda Phantom
เป็นแฟนทอมครับผม
นะครับ Phantom สองร้อยซีซี
สองร้อยซีซี ภาษีครบครับ
เฮ้ย พี่จริงๆชอบนะ คือจริงๆ รถพวกนี้มันนั่งแล้วมันนุ่มนะ
ขับ ครับ ขับสบายพี่
สับสบาย นั่งหลับบนรถอ่ะ เหมือนแบบขี่ๆไปนี่หลับได้เลยเพราะว่า
นุ่มจริงครับ
เพราะอะไร เพราะว่าเบาะมันใหญ่มากแล้วเบาะนี่หุ้มใหม่ปะ
ใช่ครับมี หุ้มใหม่ครับ หุ้มใหม่
เออ
แล้วก็มีกระเป๋า มีแถมกระเป๋าให้ด้วยแล้วครับ แล้วก็มีที่พิงได้
นี่ มีไอ้นี้ด้วยนะครับ
คนซ้อนนี่หลับ
มีไอ้ตัวที่ใส่ของข้างหลังด้วย แล้วงานดีด้วยนะ ไม่ได้ขี้เหร่เลย
ครับ ชุบโครเมียมมาด้วยครับ
เออ
ตะแกรงหลัง
ฟิล นะครับแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนเดี๋ยวขอรายละเอียดน้องเขา อันนี้รถ รถของใครเนี่ย
เป็นรถของลุงครับผม
รถของลุงเพราะว่าดูหน้าพวกเราแล้วไม่น่าใช้รถพวกนี้
ครับผมเลี้ยงนกไปตัวหนึ่งด้วยครับ
เอ่อ นี่นก อีกาแน่เลยเนี่ย
อ่าตาแดงด้วยครับ
<laughs> อีกาตาแดงอินทรี
อ๋อ
กาได้ไงเหรอโอ้
สีสี
เสียของหมด แต่ลม
ครับ
อืมแต่ลมนะครับ ก็ ดูจากสภาพตัวรถแล้วเนี่ยคือแห้งมากครับแห้งมากๆเลย อ่าไม่มีน้ำมงน้ำมันเยิ้มคาบูน่าจะเปลี่ยนใหม่นะ
ใช่ครับคาบูเปลี่ยนใหม่ครับ
คาบูอะไรไม่รู้ไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องรถพวกนี้เลย
ไม่แน่ใจ ครับแต่เปลี่ยนมาแล้วแรงขึ้นครับผม
แต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่คือแห้งมากดูสะอาดมากไม่มีน้ำมงน้ำมันเยิ้มหยดย้อยเลย
เนี่ย
ท่อสวยนะครับ นี่ ที เอ สองร้อย ท่อเดิม นะครับ อย่ามาเออโทษที Honda Phantom ยางก็พอได้ครับพอได้ยางพอได้ โลโก้นี้ถูกขโมยแน่เลยว่ะ แกะหายไปเนี่ยเสียดายมากเลย
ใช่ครับ
ไม่รู้จะยังหาซื้อได้อยู่หรือเปล่า
มีมีครับหาซื้อได้ครับในเพจมีขาย
เออยังมียังมีขาย
ใช่ครับ
ยังมีขาย อันไหนลองถ่ายพี่ดิ พวกเราน่าจะไม่เหมาะกับรถพวกนี้ว่ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ไม่ เฮ้ยเอาเลยดีกว่า แหมมันได้อะมันนั่งสบายมากเลย
ไกลๆนี่ขับสบายเลยพี่
ขอสตาร์ทเลยแล้วกัน ยกล้อได้ไหมเนี่ยรุ่นเนี้ย
ได้ครับ
กลัวไม่ถึงฟ้าแต่พี่เขาแน่
ยอดเลย นุ่มมาก โอ้ไม่ผิดหวังเลย เครื่องดีด้วย ระบบระบบพวกระบบไฟไม่ต้องไปพูดถึงนะมันใช้งานได้ครบหมด
ครบ
ครบหมดเลย เออว่ะ เฮ้ยสุดยอด อะ ราคาเป็นยังไงรถคันนี้
ครับอันนี้เปิดอยู่สามห้าครับผมสามสามหมื่นห้าพันครับ
เท่าไหร่นะ สามหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
อันนี้ใช้ของ ฮาร์เลย์ เนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ย
เดี๋ยวฮาเล่
ตัวตัวหมวกตัวเนี้ย สามหมื่นห้าพี่ว่าไม่แพงว่ะ
ครับ
คือ เฮ้ยอยากได้ขี่ว่ะ เดี๋ยว
ขับสบาย
ต่อรองได้ไหม
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ส่วนจะได้มากน้อยเท่าไหร่ก็ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยมันสามหมื่นห้านี่มัน
ถูกครับ
ถูกกว่าแบบไปซื้อเวฟร้อยยี่สิบห้าอีกนะ
ใช่ ใช่ครับผม สองร้อยซีซีขับนุ่ม
นุ่มมากนุ่มมาก
ครับ
ผมลองนุ่มมาก แต่ว่าอย่างอื่นๆเนี่ยมันก็ตามสภาพนะครับ เรื่องของ เอ่อของที่มันติดรถมา แต่ว่าดูแล้วแบบแห้งมาก รถแห้งมาก แล้วคันเร่งนุ่ม
ซื้อโลโก้มาติดนี่สวยเลยอะครับ
อืม ขาดโลโก้อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
Phantom นะครับ Phantom Honda Phantom สองร้อยซีซี ตัวนี้เป็นคาบูนะ
ใช่ครับ
อืม แล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะครับ แตะสองร้อยเลย แล้วก็ สวิตช์กุญแจอยู่นี่
ใช่ครับ
อ่ะ มันอยู่กันคนละที่ เดี๋ยวเปิดดูถังน้ำมันหน่อยดิ
อ่า
อ๋อ มัน อ๋อ ถังน้ำมัน ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม แต่ก็โอเค สวยสวย กระจงกระจกนี่คือมีครบหมดเลย
กระจกเงาแวบ
ชุบโครเมียม
พร้อมใช้งานครับ
ฮะ
พร้อมใช้งานครับผม
พร้อมใช้งาน
ครับ
เออ สวยจริง สวยจริง อ่ะสามหมื่นห้าผมว่าไม่แพงครับ Phantom นะ รถระดับสองร้อยซีซีอ่ะ มันแบบ chopper เลยอ่ะ และอีกอย่างนี่มันแถมกล่องตัวนี้มานี่โคตรคุ้มเลย
ครับ ซื้อใหม่นี่แพง
ไปไหนมาไหนนี่ โอ้โห
ใส่หมวกกันน็อกได้สบาย
สบายเลยครับ แล้วมันนั่งสบายด้วย พี่ว่าอันเนี้ยไปก่อนเพื่อนเลยเนี่ย Phantom เนี่ย
ภาษีครบพร้อมโอน
เออ ภาษีเป็นยังไง
ภาษีครบพร้อมโอนครับผม ปีหกห้าครับ
เอ่อ หมายถึงว่ามีเล่ม
ครับ มีเล่มมี
สำเนาชุดโอนครบหมดเลยแต่ว่าไม่ได้โอนให้นะ
ครับผม ชุดโอนครบครับผม ใช่
ก็คือเอาไปโอนได้นะครับ
ครับ
ภาษีหกห้าด้วย
ใช่ครับ
ทะเบียนที่ไหน กรุงเทพ
ทะเบียน
หกศูนย์เก้าอืม อ่ะ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อน้องเขาได้เลยอ่ะ น้องเจขอเบอร์อีกรอบนึง
ครับผม ศูนย์หกสาม สองสองศูนย์ เจ็ดหกห้าสองครับผม
อ่า
ครับ
ศูนย์อะไรอีกทีนึงนะ
ศูนย์หกสาม สองสองศูนย์ เจ็ดหกห้าสอง ครับ
โทรมาได้เลยใครชอบสไตล์ไหนนะครับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ Dio อ่ะ
ดีโอ ดีโอครับผม
Dio เออนึกว่าจะเรียกผิดไปละ แล้วก็ วี อาร์ นะครับ แล้วก็ Phantom คันนั้นใครที่สนใจ โทรหาน้องเขาได้เลยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dio วี อาร์ แล้วก็ Phantom สองร้อย นะครับ มีอยู่ด้วยกัน สาม คัน ใครสนใจคันไหนต้องบอกเลยว่าราคานี้ไม่ใช่ราคาพ่อค้า เป็นราคาเจ้าของรถขายเองนะครับ ราคาถามน้องเขาแล้วสามารถต่อรองราคาได้ ใครที่สนใจก็ลองติดต่อน้องเขาเลยนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยใครที่อยากจะให้รีวิวรถนะครับ สนใจมีรถอยากจะขาย อยากจะให้ผมไปรีวิว มีคนรอซื้ออยู่เยอะมากนะครับ ต้องบอกเลยว่า ให้ผมไปรีวิวคุณขายรถได้อย่างแน่นอนรับประกันได้ส่วนราคา พูดคุยกันได้นะครับว่าถามว่ารีวิวเออพี่แล้วมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ สอบถามกันเข้ามาติดต่อเข้ามาได้นะครับราคาเป็นกันเองมากๆนะครับเพื่อต้องการช่วยแล้วอีกอย่างคนดูก็จะได้ มีตัวเลือกนะครับมีทางเลือกนะครับโดยที่ไม่ต้องซื้อผ่านพ่อค้านะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมยังไงชอบก็กดไลค์กดแชร์ กันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ